มวลอากาศเย็นจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ค่ะ ขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ประกอบกับนะคะ ในช่วงวันที่ 9 ถึง 11 เมษายนค่ะ ก็จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านเมียนมาและภาคเหนือตอนบนค่ะ และนี่ก็จะทำให้บ้านเราตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ โดยจะเริ่มกันที่ภาคอีสานก่อนนะคะ ส่วนภาคอื่นๆ ก็จะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปค่ะ ดังนั้นนะคะ ต้องขอให้คุณผู้ชมระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจเกิดขึ้นค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง รวมถึงป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับขนิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับ 3 ค่ะ เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน ที่จะมีผลกระทบตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ 11 เมษายนค่ะ โดยมวลอากาศเย็นจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ค่ะ ขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ประกอบกับนะคะ ในช่วงวันที่ 9 ถึง 11 เมษายนค่ะ ก็จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านเมียนมาและภาคเหนือตอนบนค่ะ และนี่ก็จะทำให้บ้านเราตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ โดยจะเริ่มกันที่ภาคอีสานก่อนนะคะ ส่วนภาคอื่นๆ ก็จะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปค่ะ ดังนั้นนะคะ ต้องขอให้คุณผู้ชมระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจเกิดขึ้นค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง รวมถึงป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับขนิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ
ต้องระวังและร้อนมากเลย ตอนนี้ร้อน เมื่อคืนทั้งร้อนทั้งยาง เห็ดออกนี่เนาะ ที่ทางอีสานได้มีเห็ดบดออก เห็ดลม อ้าว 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 ลุก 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 เอ๊ะ หาไม้ไหนมาต่อยนี่เนาะ น่ากลัวนะคะเนาะ พายุ พายุ พายุฤดูร้อน <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลง ร้อนมากมาก มากมาก ถึงมากที่สุด ร้อนอย่างๆ พายุฤดูร้อนน่ากลัว ยอดพัดยอดมะม่วง ปีนี้ฝนฟ้าไม่ค่อยดี เห็นทำหนังสือปีใหม่เนาะ บอกนะคะ โอ้ย มะปรางนู่นสุกแล้ว มะปรางสุกแล้ว ต้นอยู่โน่น โน่น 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 มะปราง บ้านย่าตกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พายุฤดูร้อนให้ระวังตัวกันทุกภาคนะคะ มาอีกแล้ว วันที่ 9 ถึง 11 โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ